สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ GangEarth V ทู นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GangEarth V ทู ให้ด้วยนะครับ ผมมีแพ็คหนึ่งที่น่าสนใจนะนี่แพ็คนี้น่าสนใจมาก เป็นแพ็คปีใหม่ๆนะครับผมก็แบบว่าผมว่าน่าจะได้ของดีกว่า ยู ซี แอล อ่าพูดเลยก็คือจะเป็นแพ็ค WORLD CLASS นะครับผมนี่ WORLD CLASS สองพันยี่สิบห้า นะเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมก็มีการ์ดปีใหม่ๆนะอันนี้ผมพูดเลยเขาแบบว่าทำการบ้านดีมากคือนี่ดีกว่าเนี่ยการ์ดมันอยู่ที่การ์ดใบนี้นะครับผมคือถ้าออกแบบปีใดปีหนึ่งอ่ะมันเขาเรียกมันเป็นการ์ดที่ดีอยู่แล้วนะเป็นปีผู้ชนะเลิศ ยู ที อ่ะเมงจูเมงจี้นะปีนี้อ่ะปีใหม่นะอันนี้อยู่ในมัดเดียวกันในการ์ดใบเดียวกันนะครับก็มูลค่า สองพัน บาทนะครับผมถือว่าทำไม่ดีนะก็ยังมีแบบการันตีบวกแปดไปเพื่อใจละกันนะครับแบบว่าคือกำไรมันอยู่ตรงนี้นะหกถึงแปดเนี่ยของแท้นะครับวันนี้เราจะมาจัดแพ็ค WORLD CLASS ครับผม สองพัน บาท อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม GangEarth V ทู ให้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะผมอย่าเพิ่งแบบว่าหายหน้าหายตามานะก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมตอนนี้ผมก็จะมีเพิ่มเข้ามานะผมก็จะเป็นเกมคาบาวสามารถรับชมได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ผมก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับผมมาผมก็มาเปิดการ์ดจากแพ็ค WORLD CLASS เว็บสองศูนย์สองห้าครับผมแพ็ค WORLD CLASS นี่ปีใหม่มาเลย จัดไป ก็มาเรียบร้อยแล้วนะรับไปเรียบร้อยแล้วนะก็ลืมถ่ายวันนี้เราจะมาดูแบบว่าการ์ดเงินนะครับผมสี่ร้อยนะ ร้อย เอฟ ซี ไม่ใช่เว้ยสี่ร้อยแล้วกันนี่นะครับผมเป็นการ์ดที่ห่วงโซ่อาหารที่ใหม่โคตรใหม่เอาดิไม่มีตอนนี้ยังไม่มีแบบว่ากิจกรรมไหนทำนะคือมาใหม่ใหม่ล่าสุดเราจะขอเริ่มด้วยห้าก่อนนะการันตีห้ามาครับผมอันนี้ก็ ไม่ไม่ไม่ลุ้นอะไรแล้วกันไม่ขอลุ้นอะไรนะแต่ว่า ก็นะอ่าอันนี้เปิดหัวมาก็ถือว่าอาเบลเชซูสนะครับผมมาครับผมทำหน้าตาบึ้งตึงมาเลยนะบึ้งตึงมากมาการ์ดใบนี้นะผมก็อันนี้การันตีบวกแปดนะผมก็ค่าพลังแบบว่าหนึ่งร้อยหกน่าจะหนึ่งร้อยสิบเก้าไหม ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะไป เปิดดูให้ด้วยนะครับ โอเคครับผมกับ การ์ดใบนี้นะผมแบบว่า มา ของจริงแน่นอนนะครับผมไม่ไม่ของปลอมเลโลเลแน่นอนนะครับผมไปครับผมกับการ์ดยูเมนจี้ไม่ใช่การ์ดยูเวนตุสค่าพลังหนึ่งร้อยหกการันตีแปดครับผม มา ลุ้นลุ้นลุ้นไปพร้อมกัน เนี่ยแหละปึ๊บมีไฟใหญ่ครับผมยี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู ครับผมอ่าไม่ใช่เอโต้เว้ยใครเอเวอร์ตันนึกไม่ออก โอ้โห กายครับผมใช่ป่ะกาย กายยากายยาใช่ป่ะ ถ้าผิดก็แก้ให้ด้วยนะการ์ดที่โหดที่สุดในเดือนนี้แล้วกันนะครับผมซึ่งกิจกรรมยังไม่จัดด้วยนะ ก็คือ สามารถจับต้องได้นะผม สองแสน เอฟ ซี หรือ สองพัน บาทครับผม การ์ดปีโคตรใหม่จัดไปครับผมวัยรุ่นมา แปดบวกแปดมีไฟ yt ครับผมฝรั่งเศส อาร์ ซี บี ใครวะเนี่ย บวกแปดแล้วโอ้โห ยับยับเยินครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม GangEarth V2 นะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันที่คลิปหน้าครับ